สวัสดีค่ะ พบกับช่องเปิดกรุพระขายถูกอีกแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็น อี พี ที่ สามสิบแปด แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่องค่ะ ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะ วันนี้ก็มีพระมาฝากกับทุกท่านมากมายเลยนะคะ จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ องค์แรกในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกบวัดเขาสาริกา จังหวัดลพบุรี รุ่นแรกนิยม หลวงพ่อกบท่านเป็นพระยุคเก่า ท่านเก่งเรื่องวิชาอาคมเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะวิชากสิณไฟไม่เป็นสองรองใคร องค์นี้ก็จะสภาพใช้นะคะ แต่ก็ยังสวยเดิมๆนะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ ค่ะ เห็นไหมคะ ก็ยังถือว่าเหรียญสภาพดีนะคะ ยังเห็นยังสวยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็ยังเห็นอยู่นะคะ ก็ถือว่าสวยนะคะ เพราะว่าเป็นพระยุคเก่านะคะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อกบนะคะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อกบสภาพนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะ ราคาเบาๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดหลังอาจารย์ทิมวัดช้างให้ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ต่อโค้ดด้านล่างมุมล่างเลข ห้าสี่ สภาพสวยมากนะคะ ปลุกเสกพิธีดี เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่น่าเก็บน่าสะสมนะคะ สวยเดิมๆเลยนะคะ สำหรับเหรียญนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ ค่ะ สวยเดิมๆเลยนะคะ สวยมากก็ว่าได้นะคะ สำหรับเหรียญนี้ เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังก็สวยนะคะ ผิววิ้งเลยนะคะ สวยมากเลยค่ะ สำหรับเหรียญหลวงปู่ทวดเหรียญนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ค่ะ ราคาเบาๆเลยนะคะ กับความสวยของท่านนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญปู่สุขหลังหลวงพ่อสำราญ วัดปากคลองมะขามเฒ่า ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด จังหวัดชัยนาท ปลุกเสกพิธีดี เหรียญสวยมากเลยนะคะ สำหรับเหรียญนี้เป็นอีกหนึ่งองค์นะคะ ที่น่าเก็บน่าสะสมนะคะ สวยเดิมๆนะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ สวยมากเลยนะคะ สวยเดิมๆนะคะ เห็นไหมคะสภาพผิววิ้งเลยค่ะด้านหลังก็สวยนะคะ สวยทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะสำหรับเหรียญปู่สุขเหรียญนี้สวยๆนะคะก็จะอยู่ที่ สามร้อยค่ะราคาเบาๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพุธวัดทุ่งแก้วจังหวัดอุทัยธานีรุ่นพิเศษสภาพสวยมากท่านเป็นเจ้าคณะจังหวัดอุทัยธานีน่าสะสมมากนะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ สวยเดิมๆนะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะ ด้านหลังก็สมบูรณ์นะคะสวยสมบูรณ์นะคะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อพุธเหรียญนี้นะคะก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะ อีกหนึ่งเหรียญนะคะที่น่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระราชทานลูกเสือในหลวงรเก้าเหรียญนี้ก็จะเป็นสภาพใช้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ ก็จะเป็นเหรียญสภาพใช้เล็กน้อยนะคะก็ยังถือว่าสภาพดีนะคะเดี๋ยวเรามาดูข้างหลังนะคะ นี่ค่ะด้านหลังชัดเจนนะคะเหรียญพระราชทานนะคะเป็นเหรียญลูกเสือนะคะ สำหรับเหรียญลูกเสือเหรียญนี้นะคะก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะราคาเบาๆเลยนะคะน่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปถ่ายหมอชีวกโกมารภัจจ์ ขาวดำเรียบพลาสติกเก่าพร้อมใช้นะคะเป็นอีกหนึ่งองค์ที่น่าเก็บน่าสะสมนะคะเลี่ยมได้สวยมากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์ชัดๆกันค่ะ เห็นไหมคะถือว่าสวยมากนะคะเลี่ยมสีสวยมากนะคะเลี่ยมพร้อมใช้เลยค่ะ สำหรับภาพถ่ายหมอชีวกโกมารภัจจ์องค์นี้นะคะก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะสวยเดิมๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงหลวงพ่อเกษม สุสานไตรลักษณ์ที่ระลึกงานทอดผ้าป่าปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ผสมมวลสารปัทวีธาตุเจ้าคุณนอหายาก เป็นอีกหนึ่งองค์นะคะที่น่าสะสมนะคะด้านหลังบรรจุจีวรนะคะก็จะสวยเดิมๆนะคะ สวยมากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ นี่ค่ะเป็นพระผงนะคะสวยนะคะองค์ไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะกำลังดีเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูข้างหลังนะคะ นี่ค่ะ บรรจุจีวรด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็สวยนะคะ สำหรับพระผงหลวงพ่อเกษมองค์นี้นะคะ ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะ ราคาเบาๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นช้างแกะจากงาแท้ ศิลปะสวยงามมากเลยนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์ค่ะ น่าเก็บน่าสะสมนะคะ สวยๆแบบนี้ เดี๋ยวเรามาชมองค์ชัดๆกันค่ะ เห็นไหมคะ แกะได้สวยนะคะ สำหรับรูปช้างนะคะ งาแกะสวยค่ะ นี่ค่ะ สวยงามนะคะ สำหรับงาแกะรูปช้างสวยๆองค์นี้นะคะ ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะ ราคาเบามากเลยนะคะ จากฝีมือแล้วก็ความสวยงามนะคะ เบาๆที่สามร้อยห้าสิบค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นตามหาเดช สมเด็จพระเจ้าตากสิน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม วัดตีทศเทพ กรุงเทพ ด้านหลังบรรจุเหรียญพระเจ้าตากสิน ฝังพลอย ฝังตะกรุดเงิน ปลุกเสกพิธีดีนะคะ สวยมากน่าสะสมนะคะ สำหรับองค์นี้นะคะ สวยเดิมๆนะคะ สวยจริงๆค่ะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ เห็นไหมคะ สวยสมบูรณ์เลยนะคะ สวยมากค่ะ สีทองยังเต็มนะคะ ไม่มีด่างพร้อยนะคะ สวยค่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะมีเหรียญพระเจ้าตากสินนะคะ ฝังตะกรุดเงินฝังพลอยนะคะ สวยเดิมๆเลยนะคะ สวยมากเลยนะคะ สำหรับตามหาเดชสวยๆ ก็จะอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบค่ะ สวยมากเลยนะคะ สวยเดิมๆค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรี เลี่ยมพลาสติกเดิมๆพร้อมใช้สภาพสวยนะคะ น่าเก็บน่าสะสมนะคะ เลี่ยมเดิมๆจากวัดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามนะคะ เลี่ยมเดิมๆนะคะ พร้อมใช้ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ลักษณะการเลี่ยมวัดพิกุลทองก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ นี่คือเลี่ยมเก่าจากวัดนะคะ เลี่ยมเก่าเลี่ยมเดิมๆนะคะ สำหรับตะกรุดหลวงพ่อแพรเลี่ยมเก่าเลี่ยมเดิมๆจากวัดองค์นี้นะคะ ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะ ราคาจับต้องได้นะคะ เบาๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันค่ะ ชิ้นต่อไปก็จะเป็นเหรียญแพรแถบสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ราชการชายแดนสภาพสวยครบชุดนะคะ นี่ก็จะครบชุดนะคะ ดูสิคะเหรียญทองสวยงามนะคะ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามมากเลยค่ะ สวยเดิมๆเลยนะคะ กระไหล่ยังสวยมากค่ะ ด้านนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังก็สวยนะคะ เห็นไหมคะ สวยเดิมๆนะคะ นี่ค่ะ แถบก็ยังเดิมๆนะคะ สวยค่ะ สำหรับแพรแถบสวยๆนะคะ ก็จะอยู่ที่หกร้อยห้าสิบค่ะ สวยเดิมๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญธรรมจักร ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษ เนื้อเงินแท้กระไหล่ทอง สภาพสวยนะคะ เป็นอีกหนึ่งชิ้นที่น่าเก็บน่าสะสมนะคะ เนื้อเงินนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความสวยงามชัดๆกันค่ะ เห็นไหมคะ สวยมากเลยนะคะ เนื้อเงินแท้นะคะ นี่ค่ะ อีกด้านนะคะ สวยเดิมๆนะคะ สำหรับเหรียญธรรมจักรเหรียญนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่หกร้อยห้าสิบค่ะ ราคาเบาๆเลยนะคะ กับความสวย เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่หลวงปู่นาควัดระฆัง ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า หายากสภาพสวยเดิมๆนะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งองค์นะคะ ที่น่าเก็บน่าสะสมนะคะ สวยเดิมๆนะคะ เดี๋ยวเรามาชมความสวยงามขององค์พระกันค่ะ เห็นไหมคะ สวยมากเลยนะคะ เป็นพิมพ์ใหญ่นะคะ สมเด็จหลวงปู่นาคนะคะ สำหรับสมเด็จหลวงปู่นาคพิมพ์ใหญ่สวยๆองค์นี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบค่ะ ราคาจับต้องได้เลยนะคะ กับสมเด็จสวยๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงกำลังแผ่นดินจิตรลดาสอง ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ปลุกเสกพิธีใหญ่ สภาพสวยกล่องเดิมๆเลยนะคะ น่าเก็บน่าสะสมอีกหนึ่งรุ่นนะคะ สวยงามนะคะ เดี๋ยวเรามาชมความสวยงามขององค์พระด้านในกันค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นสภาพเดิมๆเลยนะคะ สำหรับพระกำลังแผ่นดินนะคะ องค์นี้จะหนามากเลยนะคะ สำหรับพระกำลังแผ่นดินนะคะ ดูตานะคะ ดูนะคะ ความคมความชัดสวยนะคะ สำหรับพระผงกำลังแผ่นดินพร้อมกล่องเดิมๆสวยๆองค์นี้นะคะก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะราคาเบาๆเลยนะคะสวยๆแบบนี้ อย่าให้พลาดนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงพุทธนลาวันตะบพิตรฉลองเจ็ดสิบสองพรรษาในหลวงรเก้าจัดสร้างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ผสมมวลสารสมเด็จจิตรลดาและเกศาในหลวงรเก้าสภาพสวยกับกล่องเดิมๆนะคะเป็นอีกหนึ่งองค์นะคะที่น่าเก็บและน่าสะสมนะคะ สวยเดิมๆนะคะพร้อมกล่องเดิมๆเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ เห็นไหมคะองค์พระด้านในสวยมากเลยนะคะ สวยเดิมๆนะคะเดี๋ยวเรามาชมด้านหลังนะคะ นี่ค่ะด้านหลังก็สวยนะคะ สวยมากนะคะ พระสวยพระคมหน้าตาสวยนะคะ สำหรับพระผงสวยๆองค์นี้นะคะก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบค่ะราคาเบาๆเลยนะคะพร้อมกล่องเดิมๆค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันค่ะองค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จแหวกม่านพระอาจารย์เดชวัดสังฆมงคลจังหวัดนครสวรรค์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ด้านหลังฝังพลอยสภาพสวยปลุกเสกพิธีดีมากเลยนะคะเป็นอีกหนึ่งองค์นะคะที่น่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ สวยมากเลยนะคะสำหรับสมเด็จแหวกม่านองค์นี้นะคะความคมความสวยนะคะขององค์พระนะคะ ชมด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะฝังพลอยนะคะเห็นไหมคะด้านหลังสวยนะคะสวยคมมากเลยนะคะ สำหรับสมเด็จแหวกม่านสวยๆองค์นี้นะคะก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะราคาเบาๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงไพลีพินาศวัดบวรนิเวศกรุงเทพปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ปลุกเสกพิธีดีนะคะสวยกล่องเดิมๆนะคะเป็นอีกหนึ่งองค์นะคะที่หายากน่าเก็บน่าสะสมนะคะสวยเดิมๆนะคะสำหรับองค์นี้เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ เห็นไหมคะพระสวยเดิมๆเลยนะคะสวยงามมากเลยนะคะ มาชมด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สำหรับผ้าผงไพลีพินาศสวยๆพร้อมกล่องเดิมๆองค์นี้นะคะก็จะอยู่ที่ สองร้อยค่ะราคาเบาๆเลยนะคะกับที่สองร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระกระเบื้องหลังคาโบสถ์หลวงพ่อโสธรวัดโสธรจังหวัด ฉะเชิงเทราพปลสองพิมพ์เล็กและใหญ่นะคะสภาพสวยกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าสะสมนะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ เห็นไหมคะสวยงามมากเลยนะคะทั้งพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะคะ พิมพ์เล็กก็น่าใช้พิมพ์ใหญ่ก็สวยค่ะสวยเดิมๆทั้งคู่เลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นหลังเรียบนะคะคมสวยมากค่ะ สำหรับพระกระเบื้องหลังคาโบสถ์หลวงพ่อโสธรพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่สวยๆสององค์นี้นะคะก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะสวยเดิมๆเลยนะคะราคาก็เบาๆนะคะสององค์พร้อมกล่องอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายภายในวันนี้แล้วนะคะนั่นก็คือเท้ามหาพรหมขนาดบูชาตั้งหน้ารถเนื้อโลหะกะไหล่ทองหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีสภาพสวยมากเลยนะคะเป็นอีกหนึ่งชิ้นนะคะที่น่าเก็บน่าสะสมนะคะสวยเดิมๆเลยนะคะแล้วกล่องก็สวยนะคะเดี๋ยวเรามาชมความสวยงามชัดๆกันค่ะ เห็นไหมคะสวยมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะกระทัดรัดมากเลยนะคะสำหรับใช้ตั้งหน้ารถนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์มีตามียันหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะคะ สวยนะคะสวยเดิมๆค่ะ ท้าวมหาพรหมสวยมากเลยนะคะ กล่องก็สมบูรณ์นะคะกล่องสภาพดีนะคะยังสวยไม่มีแตกไม่มีหักนะคะสมบูรณ์นะคะ ตั้งหน้ารถสวยงามนะคะ สวยเดิมๆนะคะสำหรับองค์นี้นะคะสำหรับเท้ามหาพรหมสวยๆนะคะตั้งหน้ารถองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะสวยมากเลยนะคะเดิมๆเลยค่ะค่ะนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องแล้วเราจะได้ไปเปิดกุพระด้วยกันขอบคุณมากค่ะ